112 มันเป็นกฎหมายที่ใช้ปิดปากประชาชนจริงๆนะ มันตรวจสอบไม่ได้ด้วยว่าจริงหรือไม่จริง เพราะมีเคสหลายๆเคสที่มันไม่ make sense เช่นคำว่าจ้าแล้วโดน 112 แชร์คลิปวิดีโอแล้วโดน 112 มันกลายเป็นกฎหมายที่กว้าง มีช่องโหว่ มันสามารถกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองให้คนคนหนึ่งเล่นงานกับอีกฝ่ายหนึ่งได้
พอมาโดนคดีเห็นได้ชัดเลยว่าขนาดเยาวชนเนี่ยยังเป็นภัยต่อความมั่นคงได้เลยเหรอคะผู้ใหญ่หลายคนก็ชอบแบบเป็นแค่เด็กเอง แต่ท้ายที่สุดคุณก็เอาคดีที่มีโทษ 3-15 ปีจำคุกเนี่ยมาเล่นกับเด็ก
เด็กนักศึกษาคนหนึ่งที่แบบใช้กระบอกเสียงในการพูดอะต้องเอาอนาคตเขาไปแขวนไว้กับกฎหมายไปอยู่ในคุกกับกฎหมายที่โทษมันหนักมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนที่รู้ก็คือโดนตำรวจโทรมาบอกว่ารู้ตัวใช่ไหมว่าตัวเองโดน 112 อะไรเงี้ยผมก็ ฮะผมโดนเหรออะไรเงี้ยคือมันไม่มีหมายศาลมันไม่มีอะไรเลยคือเป็นการโทรมาบอกว่าคุณโดน 112 นะให้ไปพบที่สน.พหลโยธินเราก็มาทราบภายหลังว่าเขาส่งตัวหมายเนี่ยไปผิดบ้านคือบ้านนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว
โดน 112 แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ จากการที่อั่งอั๊งทวิตม็อบ 13 กุมภาที่คฟ.ได้มีการกระทืบแพทย์ค่ะอาสาสมัครหลังจากที่โพสต์ข้อความเนี่ยค่ะก็เริ่มรู้แล้วว่ามีคนบิดเบือนข้อความที่ออกจากสื่อ แล้วก็อยากจะแจ้งข้อหานี้ แต่ตอนแรกที่รู้ว่าจะโดนนะคะก็ต้องกลัวเป็นปกติอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าโอเค สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราสื่อไปเนี่ยเราไม่ได้มีเจตนาร้าย
ตอนหมายแรกที่โดนก็คือมาเป็น116เลยแต่ว่าในเซตที่โดนกันทั้งหมดอะค่ะกับแกนนำพวกพี่กวินพี่ไบร์ทพี่รุ้งอะไรอย่างเงี้ยจะโดน112กันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาเพิ่งมาแจ้ง112ในคดีเดียวกันเพิ่งมาแจ้งในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกอะหนูอะไม่รู้คือวันนั้นเป็นวันที่ชิลมากพี่ทนายบอกเขาสั่งฟ้อง112เรานะเพิ่งทราบจากทนายว่าเราอะเป็นคนแรกนะที่โดนสั่งฟ้องคดี112ซึ่งมองว่ามันเป็นเรื่องแบบใหญ่เกินกว่าหมายคือถ้าสมมติว่าเราได้หมายเรายังมีแบบจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องก็ได้แต่นี่คือมันสั่งฟ้องไปแล้วมันกลายเป็นว่าเราต้องแบบไปสู้คดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลกระทบที่ได้หลังจากได้ 112 มาเนี่ยกระทบเยอะมากที่บ้านก็ตัดเงินเนาะเรื่องเรียนก็ ที่มีโอกาสได้ไปเรียนต่างประเทศก็ไม่ได้ไปเพราะว่าติดคดีถ้าไปแล้วกลับมา ก็อาจจะโดนหมายจับแล้วก็ต้องมาสู้คดีต่อแต่อยู่ในคุกอะไรก็คือไม่คุ้มอยู่ดีสมมุติว่าผมไป4 ปีแล้วสถานการณ์ตอนนั้นมันแย่ลงผมกลับมาผมอาจจะติดคุกลืมไปเลยก็ได้นะหรือว่าแบบผมไปลี้ภัยอยู่นู่นแต่กว่าผมจะได้สถานะลี้ภัยอย่างเงี้ย ก็ยากอยู่ดี
กลัวเรื่องอนาคตตัวเองมากกว่า เพราะว่าอังอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ อยากเรียนกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยอยากกลับมาช่วยเหลือประเทศเราอะไรอย่างงี้ ตอนแรกก็กลัวแต่ตอนหลังก็หันมาว่าโอเค ในเมื่อเราโดนแล้วก็เกิดเรื่องนี้ไปแล้ว ถือว่าเก็บเป็นประสบการณ์อนาคตเราจะนั่งอีกฝั่งหนึ่งของโต๊ะเป็นทนายที่ช่วยเด็กๆแบบอังบ้าง หวังว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
112เนี่ยก็เป็นตัวบทบัญญัติกฎหมายที่มีปัญหาอยู่แล้วในการตีความแล้วก็การบังคับใช้ของเจ้าหน้าที่รัฐก็ตีความโดยกว้างขวางแล้วก็ขยายขอบเขตการคุ้มครองบุคคลที่อยู่ภายใต้ความหมายของ 112เนี่ยออกไปจนเป็นที่มาของมีเหตุว่ามีประชาชนเนี่ยมีพฤติการการกระทำที่อาจจะไม่ได้กล่าวถึงสถาบันกษัตริย์โดยตรงแต่ก็ยังถูกกวาดต้อนหรือว่าถูกดำเนินคดีด้วยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นจากเดิมเนี่ยจะไม่มีเยาวชนที่ถูกดำเนินคดี 112 ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นนิสิตนักศึกษาในสถาบันมหาวิทยาลัยตอนนี้ขอบเขตการดำเนินคดีมันก็กว้างขวางแล้วก็ขยายเขตแดนมาในส่วนของเด็กและเยาวชนด้วยค่ะ
เวลาอังเองได้ไปสถานพินิจอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาเน้นที่จะเหมือนช่วยบำบัดเด็กๆเวลาเยาวชนทำผิดกฎหมายซึ่งก็คือเป็นสิ่งที่ควรและถูกต้องแต่พอทีนี้มันเป็นคดีการเมืองเนี่ยพอเยาวชนโดน112จะทำยังไงต่อพอโดน112แล้วคือต้องมาบำบัดเด็กรอ
หนูมองว่ารัฐเขาแบบถ้าใครแบบเก่งตั้งคำถามคุณก็อยู่ในประเทศนี้ไม่ได้คุณก็จะเป็นแบบใครสักคนหนึ่งที่แบบรัฐพยายามจะลบคุณออกเพราะว่าคุณตั้งคำถามกับรัฐ
คือเพชรเองไม่ได้คนที่โดนแค่112เราเข้าใจว่ามี116ด้วย
โอ้โฮ116นี่ก็ ยุยงปลุกปั่นเด็กอะไรจะมายุยงปลุกปั่นมีอำนาจอะไรหนูมีปืนเหรอมีกฎหมายในมือเหรอแบบจะมาแบบให้คนมานั่งแบบโอ้โฮลุกเฮทั้ง ประเทศคือไม่ใช่แสดงว่าเขาก็คงกำลังกลัวสิ่งที่เขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้นก็คือการออกมาเรียกร้องแล้วการแบบประชาชนฉลาดขึ้นหูตาสว่างขึ้น เขาก็จะพยายามเอากฎหมายอย่างเงี้ยที่เขามีอำนาจอยู่ในมืออะใช้กับคนที่เห็นต่าง
ล่าสุดได้ไปอ่านคำแถลงการของ UN ค่ะสหประชาชาติเขาได้พูดเกี่ยวกับ112คือความไม่ชัดเจนของภาษาของกฎหมายเพราะมันกลายเป็นว่าอะไรก็กลายเป็นหมิ่นประมาทได้แล้ววิจารณ์ทำอะไรยังเป็นหมิ่นประมาทได้เลยปัญหาที่2ภาษาอังกฤษก็คือ proportionate to the crime ก็คือเหมือนของประเทศไทยเนี่ยคดีหมิ่นประมาททั่วไปเนี่ยมันก็จะเป็นจำคุก1ปีหรือว่าปรับประมาณ 10,000-20,000 บาทซึ่งต่างประเทศเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันแต่ point คือเวลาเราไปด่าหรือหมิ่นประมาทหรือไปว่าใครหรือแบบพูดความเท็จกับคนอื่นเนี่ยมันควรจำคุกถึง15ปีเลยหรือเปล่า
มาตรา 112 ก็อยู่ในส่วนของกฎหมายอาญาสิ่งสำคัญก็คือการตีความกฎหมายอาญาต้องตีความโดยเคร่งครัดเพราะว่ากฎหมายอาญาเนี่ยมีโทษจำคุกรวมถึงคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มีโทษจำคุกที่สูงด้วยเพราะฉะนั้นการตีความของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยต้องเคร่งครัดด้วย ในความเห็นส่วนตัวอะไรแบบนี้กฎหมายมาตรา 112 เนี่ยโดยตัวกฎหมายเองเนี่ยก็ต้องทบทวนโดยตัวอยู่แล้วนะคะทั้งตัวบทบัญญัติที่อาจจะไม่ชัดเจนรวมถึงบทกำหนดโทษที่มันไม่ได้สัดส่วนกับพฤติการของการกระทำแล้วก็ อาจจะมีความเห็นต่อผู้ที่บังคับใช้กฎหมายเนื่องจากตอนนี้กฎหมายมันยังบังคับใช้อยู่ไงมันยังไม่ถูกแก้ไขหรือยังไม่ถูกยกเลิกผู้ที่บังคับใช้กฎหมายมันก็ต้องตีความกฎหมายโดยเคร่งครัด
ผมมองว่ามันถึงเวลาแล้วอะที่เราควรจะยกเลิกกฎหมายมาตรานี้เนาะไม่ใช่ว่าคุณทำผิดแล้วคุณไม่ยอมรับนะแต่มันคือการ support เสรีภาพในประเทศให้มากขึ้น ในเมื่อประเทศเรียกตัวเองว่าประชาธิปไตยหนึ่งในนั้นก็คือ free speech หรือเปล่าเสรีภาพในการพูดก็คือสิทธิอย่างแรกที่คนไทยควรมี